โอเคนะก็ขอสวัสดีกันด้วยทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวเจ้าแท็บเล็ต Fujitsu ArrowsTab Q736 กันนั่นเองนะครับผม ต้องบอกเลยว่าเป็นแท็บเล็ตที่ตอบโจทย์คนที่ชอบออกแบบกราฟิกมากๆเลยนะครับ เพราะตัวเครื่องนั้นมีสเปคที่ค่อนข้างดีเยี่ยม สิ่งที่เป็นจุดเด่นที่สุดก็คือปากกา stylus เทคโนโลยีของทาง Wacom นั่นเองนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปเจาะลึกกันในภายหลังกันนะครับ ตัวเครื่องนั้นยังมาพร้อมกับระบบสแกนลายนิ้วมือ และลำโพงคู่สเตอริโอ รวมไปถึงแท่น docking สำหรับเสียบชาร์จ และรองรับการเชื่อมต่อที่หลากหลาย ด้วยจุดเด่นทั้งหมดนี้สามารถได้ในราคาที่นับว่าคุ้มมากๆทำให้ Fujitsu ArrowsTab Q736 ตัวนี้น่าจับจองเป็นอย่างมาก เป็นแท็บเล็ตที่ออกแบบมาสำหรับการทำงานกราฟิก 2D 3D AutoCAD SolidWorks หรือคนที่ชอบจด ชอบวาดรูป retouch รูปภาพ ก็นับว่าดีเยี่ยมเลยนะครับ และยังพกพาได้อีกด้วยนะครับ เรียกได้ว่าเหมาะแก่การทำงานหลายรูปแบบจริงๆนะครับผม เอาล่ะ เรามาดูที่ลักษณะภายนอกของตัวเครื่องกันดีกว่านะครับ วัสดุของตัวเครื่องนั้นจะเป็นพลาสติกคุณภาพดี เป็นลายพื้นผิวทั้งฝาหลังทำให้จับถนัดมือไม่ลื่นไหล พกพาได้สะดวก และมาพร้อมกับเคสฝาพับ PVC ที่ทางร้านแถมมาให้ ยังสามารถจับตั้งได้สะดวกอีกด้วย น้ำหนักเฉพาะของตัวเครื่องนั้นจะอยู่ที่ 0.7 กิโลกรัม และพร้อมทั้งตัวเครื่องและ docking จะอยู่ที่ 1.25 กิโลกรัมเท่านั้นนะครับ สเปคของตัวเครื่องนะครับ จะใช้เป็น Intel Core i5 6300U ความเร็วอยู่ที่ 2.4 GHz boost ได้สูงสุดถึง 3.0 GHz ชิปประมวลผล 2 Core 4 Thread Ram 4 GB DDR3 พื้นที่จัดเก็บ SSD ขนาด 128 GB แบบ M.2 การ์ดจอ Onboard Intel HD 520 หน้าจอสัมผัสขนาด 13.3 นิ้ว ความละเอียด Full HD 1920x1080 พิกเซล เป็นแบบ IPS นั่นเองนะครับ ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าหน้าจอตัวเครื่องนี้ไม่ธรรมดาเลยนะครับผม สามารถควบคุมค่าสีมาตรฐาน sRGB ได้สูงสุดถึง 98.6%อ้างอิงมาจากเครื่อง calibrate สี Spyder X Pro เลยนะครับผม แบบนี้จะเหมาะสำหรับช่างภาพ และคนที่ทำงานกราฟิกที่เน้นสีเป็นต้นด้วยนะครับผม กล้องเว็บแคมด้านหน้ามีความละเอียดอยู่ที่ 2.1 ล้านพิกเซล กล้องด้านหลังมีความละเอียดอยู่ที่ 5 ล้านพิกเซล ในส่วนของพอร์ตการเชื่อมต่อที่ตัวเครื่องนะครับผม ก็จะมี USB 3.0 1 พอร์ต USB 2.0 1 พอร์ต Micro HDMI Micro SD card slot ช่องต่อหูฟังและไมโครโฟน 3.5 มิลลิเมตร รองรับการเชื่อมต่อ Wi-Fi 5 GHz และ Bluetooth 4.1 ในส่วนของการใช้งาน Fujitsu ArrowsTab Q736 เรียกได้ว่าสามารถมอบประสบการณ์ในการทำงานที่ดีเยี่ยม ไม่ว่าจะเป็นการทัชสกรีนก็สามารถทำออกมาได้ดีเยี่ยม เปิดใช้งานแอปพลิเคชันต่างๆ ในโหมดแท็บเล็ตได้อย่างลื่นไหล ด้วยตัวเครื่องที่เป็นระบบ Windows 10 สามารถใช้งานหลายหน้าจอได้ ตัว docking ที่มาพร้อมกับตัวเครื่องนั้นสามารถเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานได้ ไม่ว่าจะเป็นการต่อเมาส์ ต่อคีย์บอร์ด ต่อจอนอก พร้อมกับพอร์ตการเชื่อมต่อที่หลากหลายทำให้กลายเป็น Workstation เล็กๆ ได้เลยนะครับ เอาล่ะเรากลับมาที่ไฮไลท์ของเรากันดีกว่านะครับ นั่นคือปากกานั่นเองนะครับผม ปากกานั้นจะเป็นลักษณะเล็กพกพาง่าย สามารถเสียบไว้ที่เครื่องไม่มีหล่นหายแน่นอนครับ การใช้งานปากกานั้นก็ให้สัมผัสที่ดีเยี่ยม เพราะตัวเครื่องนั้นได้ออกแบบมาให้รองรับปากกา digitizer ได้โดยเฉพาะเลยนะครับ และยังได้เทคโนโลยีจากทาง Wacom อีกด้วย ทำให้ใช้งานได้ลื่นไหลมาก ไม่ต้องใส่ฐานเพิ่มอีกด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจดงานหรือวาดรูปก็สบายๆเลยนะครับ ส่วนตัวผมเองนั้นก็ชอบวาดรูปเป็นงานอดิเรกอยู่แล้ว ยืนยันได้เลยครับว่าจะต้องชอบแน่นอนครับผม กล้องหน้ากล้องหลังที่มีมาให้นั้นก็มีความคมชัด สามารถใช้งานประชุมงานหรือเอาไว้ถ่ายภาพได้ด้วยแอปกล้องถ่ายรูปที่มาพร้อมกับตัวเครื่องก็ได้เช่นกันนะครับ และนี่ก็คือตัวอย่างภาพถ่ายที่ได้มานะครับ และแน่นอนว่าถ้าหากต้องการใช้เมาส์หรือแฟลชไดรฟ์ตัวเครื่องก็มี USB ให้รองรับด้วยนะครับผม แบตเตอรี่ของตัวเครื่องนั้นสามารถใช้งานได้ 2-3 ชั่วโมงนะครับ ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานของผู้ใช้แต่ละคนด้วยนะครับผม ในส่วนของด้านมีเดีย ด้วยหน้าจอ IPS Full HD ให้สีที่สวยงามและมีขนาดใหญ่จุใจ ทำให้ดูหนังหรือดู YouTube ก็จุใจมากๆ เรื่องเสียงก็ไม่เป็นรองใคร ด้วยลำโพงคู่สเตอริโอที่ให้มิติเสียงได้ดีเลยครับ ในด้านการใช้งานโปรแกรมต่างๆ ตัวเครื่องนี้จะเน้นไปทางการทำงาน Graphics 2D 3D AutoCAD SolidWorks หรือจะใช้โปรแกรมทำงานเอกสารทั่วไป ก็สามารถใช้งานได้อย่างลื่นไหลไม่มีสะดุดเลยนะครับ ใช้งาน Maya ใช้งาน SolidWorks ใช้งาน After Effects ใช้งาน Photoshop ใช้งานโปรแกรมวาดรูปต่างๆ หรือจะจดเอกสารก็ทำได้ดีเยี่ยม และโปรแกรม Graphics อีกมากมายนะครับที่ไม่ได้กล่าวถึงไว้ในนี้ ในส่วนของด้านการเล่นเกมนะครับ สามารถเล่นเกมที่ออกแบบมาสำหรับแท็บเล็ตได้อย่างไม่มีปัญหา หรือว่าจะเป็นเกมคอมพิวเตอร์ทั่วไปที่กิน Graphics น้อย แบบนี้ก็สามารถคลายเครียดได้สบายเลยนะครับ เอาล่ะ เรามาฟังข้อสรุปกันดีกว่านะครับ แท็บเล็ต Fujitsu ArrowsTab Q736 ตัวนี้ สามารถใช้งานต่างๆ ได้อย่างครอบคลุม เน้นการออกแบบเพื่อทำงาน Graphics เหมาะสำหรับคนที่ทำงานในด้านออกแบบ เขียนแบบต่างๆ ปั้นโมเดล 3D วาดภาพ และอื่นๆ อีกมากมาย แบบนี้พลาดไม่ได้เลยนะครับสำหรับ Fujitsu ArrowsTab Q736 ตัวนี้ และยังมาพร้อมกับปากกา stylus เคส PVC เมาส์ คีย์บอร์ด USB และแท่นเสียบ docking ทั้งหมดนี้ราคาเพียง 6,990 บาทเท่านั้น สามารถหาซื้อได้จากร้าน Comdee2you ร้านขายโน้ตบุ๊กแท็บเล็ตคอมพิวเตอร์มอนิเตอร์ดีๆ ราคาถูก ในวันนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้านะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ